อาทิตย์ครับปาร์ตี้สี่หันมองเสาพระอาทิตย์ครับและเข้าไปยึดเสาพระอาทิตย์นะครับหนึ่งสองสามหันหน้ามองเสาพระจันทร์ครับหนึ่งสองสามหันหน้ามองเสาพระจันทร์เราจะไม่ยึดพระจันทร์แต่เราจะฆ่าคนบริเวณพระจันทร์นะครับหันหน้ามองเสาพระจันทร์ไว้เดี๋ยวเราจะมองนะครับมองทางเสาพระจันทร์แล้วเราจะเบี่ยงขวาลงไปนะครับเราจะเบี่ยงขวาลงไปนะมองเสาพระจันทร์ไว้นะนะครับแล้วเราจะเบี่ยงขวาลงไปเราจะไม่ขึ้นยืนเสาเราจะเดินบริเวณ area สีขาวเห็น area สีขาวไหมนะครับฆ่าคนทุกคนที่เข้า area สีขาวให้หมดครับนะฆ่าคนทุกคนที่เข้า area สีขาวให้หมดนะครับเตรียมนะครับสาม สอง หนึ่งทั้งแปดปาร์ตี้เปิด Earth Lord ออกมาครับทั้งแปดปาร์ตี้เปิด Earth Lord ออกมาให้หมดเลยครับเปิด Earth Lord มาให้หมดเลยเปิด Earth Lord มาให้หมดเลย เออเตรียมนะครับสาม สอง หนึ่ง move ครับ move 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 เบี่ยงครับเบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงเคลียร์คนครับเคลียร์คนเคลียร์คนโยนซีจิ๋วไปข้างหน้าครับหนึ่งสองสามโยนซีจิ๋วไปข้างหน้าเลยครับหนึ่งหนึ่งสองสามโยนซีจิ๋วไปข้างหน้าเลยครับโยนซีจิ๋วไปข้างหน้าเลย stay ไว้ stay ไว้ stay ไว้ stay และเคลียร์คนครับ stay และเคลียร์คนเตรียมนะครับสาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สามขึ้นเสาครับหนึ่ง สอง สามขึ้นเสาและเคลียร์คนครับหนึ่ง สอง สามขึ้นเสาและเคลียร์คนครับหนึ่ง สอง สามขึ้นเสาเคลียร์คนเสร็จปุ๊บหันหน้ามองจุดเกิดครับหันหน้ามองจุดเกิดครับทุกปาร์ตี้มารวมที่พระจันทร์ครับทุกปาร์ตี้มารวมที่พระจันทร์ครับหนึ่งถึงแปดมารวมที่พระจันทร์ได้เลยครับมารวมที่พระจันทร์แล้วมองมองจุดเกิดพระจันทร์ครับมองจุดเกิดพระจันทร์และเคลียร์คนครับมองจุดเกิดพระจันทร์และเคลียร์คนครับ stay ไว้ stay ไว้ stay ไว้เบี่ยงซ้ายมาครับเบี่ยงซ้ายมามองจุดเกิดพระจันทร์และเบี่ยงซ้ายครับมองจุดเกิดพระจันทร์และเบี่ยงซ้ายครับชุบผมหน่อยชุบผมหน่อยชุบผมหน่อยเบี่ยงซ้ายครับเบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายอย่าไปชนกับเขาเยอะอย่าไปชนกับเขาเยอะถ้าเราชนมันโดนมาโดน skill หมู่พร้อมกันครับถ้าเราชนมาโดน skill หมู่พร้อมกันครับ ครับกดเกิดกดเกิดเดือนครับใครตายกดเกิดเดือนครับใครตายกดเกิดเดือนและเดินกลับลงมาที่เสาพระจันทร์ครับใครตายกดเกิดเดือนลงมาที่เสาพระจันทร์ฟังผมอาชีพพระทั้งหมดขึ้นเสาพระจันทร์ครับฟังผมนะเตรียมนะครับหนึ่งปาร์ตี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไหลไปทางดวงดาวครับไหลไปทางดวงดาวขันไหลไปเคลียร์คนทางดวงดาวครับไหลไปเคลียร์คนทางดวงดาวครับไหลไปไหลไปแล้วขึ้นเสาเลยครับขึ้นเสาเลยขึ้นเสาเลยขึ้นเสาเลยครับขึ้นเสาเลยขึ้นเสาเลยอ่าขึ้นเสาไม่ได้ไม่เป็นไรเคลียร์คนเคลียร์ให้หมดเคลียร์เคลียร์และไล่ครับเคลียร์และไล่ฟังผมเคลียร์และไล่ครับเตรียมเตรียมเตรียมกับพระจันทร์นะครับเตรียมกับพระจันทร์เคลียร์คนไล่ครับเคลียร์คนไล่เตรียมนะครับสาม สอง หนึ่งกับพระจันทร์ครับกับพระจันทร์ตี้หนึ่งถึงแปดกับพระจันทร์ครับตี้หนึ่งถึงแปดกับพระจันทร์เลยครับโยกกับพระจันทร์โยกโยกกับพระจันทร์ครับโยกกับพระจันทร์มาแล้วเคลียร์คนครับเคลียร์คนขึ้นเสาพระจันทร์และเคลียร์คนครับขึ้นเสาพระจันทร์และเคลียร์คนครับขึ้นเสาพระจันทร์ที่เคลียร์คนอย่างนั้นแหละแจ๋วแจ๋วแจ๋ว stay ไว้ stay ไว้ stay ไว้นะครับสบายสบายนะสบายสบายนะขึ้นเสาพระจันทร์และเคลียร์คนครับเคลียร์คนให้หมดหันหน้ามองทางฝั่งพระอาทิตย์ครับหันหน้ามองทางฝั่งพระอาทิตย์และเบี่ยงซ้ายครับชุบผมหน่อยหันหน้ามองทางฝั่งพระอาทิตย์และเบี่ยงซ้ายครับเตรียมนะครับสาม สอง หนึ่ง หนึ่งถึงแปดไหลไปทางพระอาทิตย์ครับหนึ่งถึงแปดไหลไปทางพระอาทิตย์ครับไหลมาไหลมาไหลมา move มา move มา move มา มาทางพระอาทิตย์ครับมาทางพระอาทิตย์และหันหน้ามองพระจันทร์ครับมาทางพระอาทิตย์และหันหน้ามองพระจันทร์ครับเคลียร์คนเคลียร์คนรอบๆครับมาทางพระจันทร์ครับโอเคหันหน้ามองพระจันทร์ไว้นะครับหันหน้ามองพระจันทร์ไว้นะครับ อ่า stay ไว้ stay ไว้นะครับปาร์ตี้ห้า หก เจ็ด แปดไหลไปที่ทิศใต้พระจันทร์ครับไปไปห้า หก เจ็ด แปดไหลไปที่ทิศใต้พระจันทร์ครับไหลไปที่ทิศใต้พระจันทร์ครับเตรียมเตรียมเตือนมอนผมด้วยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เตรียมนะครับ stay ไว้ stay ไว้ stay ไว้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เตรียมนะครับสาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ไหลไปทางพระจันทร์ครับไหลไปทางพระจันทร์ไหลมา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 แล้วรับครับไหลมาแล้วรับห้า หก เจ็ด แปดบี้ขึ้นมาเลยครับห้า หก เจ็ด แปดบี้ขึ้นมาบี้สองทางครับบี้สองทางบี้สองทางบี้สองทางเลยครับไหลขึ้นมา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 แล้วเคลียร์คนบริเวณเสาครับเคลียร์คนบริเวณเสาครับฟังผมเคลียร์คนบริเวณเสาดันเข้ามาลึกๆครับดันเข้ามาลึกๆผมเป็นแอดผมยังดันเข้ามาลึกๆเลยครับดันเข้ามาดันเข้ามาดันเข้ามาแล้วเคลียร์คนครับดันเข้ามาแล้วเคลียร์คนครับ อ่าอย่างนั้นแหละผมสั่งดันดันเข้ามาแล้วเคลียร์คนเลยครับอย่างนั้นแหละแจ๋วแจ๋วแจ๋ว stay ไว้ stay ไว้ stay ไว้นะครับอย่างนั้นแหละอ่าขึ้นเสาเลยครับขึ้นเสาขึ้นเสาแล้วเคลียร์คนครับขึ้นเสาแล้วเคลียร์คนนะครับขึ้นเสาแล้วเคลียร์คนครับชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยนะครับขึ้นเสาเคลียร์คนอ่า stay ไว้นะครับเตรียมนะครับสามสองหนึ่งไหลไปพระอาทิตย์ครับไหลไปพระอาทิตย์ฟังผมไหลไปทางพระอาทิตย์ครับไหลไปทางพระอาทิตย์และเคลียร์คนครับไหลไปทางพระอาทิตย์และเคลียร์คนครับไหลไปทางพระอาทิตย์และเคลียร์คนครับไหลไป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 นะครับ อย่างนั้นแหละแจ๋วแจ๋วแจ๋วขึ้นเสาเลยครับขึ้นเสาเลยขึ้นเสาแล้วเคลียร์คนเลยครับขึ้นเสาแล้วเคลียร์คนเลยคิวกูหน่อยขึ้นเสาแล้วเคลียร์คนนะครับขึ้นเสาแล้วเคลียร์คนเลยนะครับโอเค stay ไว้ stay ไว้นะครับเตรียมนะครับสามสองหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดเล่นเหมือนเดิมครับไปที่ทิศใต้พระจันทร์ครับไปรีบไปที่ทิศใต้พระจันทร์เลยครับหนึ่งสองสามสี่ไปจ่อพระจันทร์ไว้ไปจ่อพระจันทร์ไว้หนึ่งสองสามสี่จ่อพระจันทร์ไว้อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับล่อล่อให้มันมาเป็นก้อนก่อนล่อให้มันมาเป็นก้อนก่อน stay ไว้ stay ไว้ stay ไว้นะครับล่อให้มันเป็นก้อนก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นพื้นเขียวอย่าเพิ่งขึ้นพื้นเขียวเตรียมนะครับสามสองหนึ่งดันเข้ามาครับดันเข้ามาและเคลียร์คนบนพื้นเขียวครับดันเข้ามาและเคลียร์คนบนพื้นเขียวครับโยนซีจิวไปข้างหน้าเลยโยนซีจิวไปข้างหน้าเลยครับโยนซีจิวไปข้างหน้าเตรียมนะครับสามสองหนึ่งขึ้นเสาครับขึ้นเสาทั้งแปดปาร์ตี้ขึ้นเสาเลยครับทั้งแปดปาร์ตี้ขึ้นเสาเลยครับขึ้นเสาเลยขึ้นเสาเลยขึ้นเสาเลยขึ้นเสาและเคลียร์คนครับอย่างนั้นแหละแจ๋วโอเค back กลับ back กลับ back กลับถอยลงทิศใต้ครับทั้งแปดปาร์ตี้
หนึ่งนาทีขึ้นมอนเกิดหนึ่งนาทีมอนมอนเกิด
โอเค โอเคหนึ่งถึงแปดไหลลงทิศใต้ครับหนึ่งถึงแปดไหลลงทิศใต้ครับไหลลงทิศใต้พระจันทร์ครับขอโทษไหลลงทิศใต้พระจันทร์ครับไหลลงทิศใต้พระจันทร์และ stay ไว้เตรียมนะครับสามสองหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ไหลไปทางพระอาทิตย์ครับห้าหกเจ็ดแปด stay ไว้นะครับหนึ่งสองสามสี่ไหลไปทางพระอาทิตย์ครับหนึ่งสองสามสี่ไหลมาทางพระอาทิตย์และเคลียร์คนครับหนึ่งสองสามสี่ไหลมาทางพระอาทิตย์และเคลียร์คนนะเคลียร์คนเคลียร์คนเคลียร์คนอย่างนั้นแหละแจ๋วแจ๋วแจ๋วอย่างนั้นแหละ เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดนะครับห้าหกเจ็ดแปดดันขึ้นไปทางพระจันทร์ครับห้าหกเจ็ดแปดดันขึ้นไปทางพระจันทร์หนึ่งสองสามสี่ไหลมาทางพระจันทร์ครับหนึ่งสองสามสี่ไหลมาทางพระจันทร์ครับห้าหกเจ็ดแปดดันขึ้นมาทางพระจันทร์ครับห้าหกเจ็ดแปดดันขึ้นมาทางพระจันทร์ครับอย่างนั้นแหละแจ๋ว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 ดันขึ้นไปดันเข้าไปดันเข้าไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดนยึดไม่เป็นไรโดนยึดไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปเก็บดวงดาวครับอ่าใครตายกดเกิดใครตายกดเกิดไหลไหลไปทางพระจันทร์ครับไหลไปทางพระจันทร์เตรียมนะครับสามสองหนึ่งลงที่ใต้พระจันทร์ครับฟังผมลงที่ใต้พระจันทร์ครับฟังผมลงที่ใต้พระจันทร์ให้หมดลงที่ใต้พระจันทร์ให้หมดไปที่ทิศใต้ดวงดาวครับไปที่ทิศใต้ดวงดาวเร็วๆไปที่ทิศใต้ดวงดาวครับอ่าเข้าทางทิศใต้ดวงดาวและเคลียร์คนครับเข้าทางทิศใต้ดวงดาวและเคลียร์คนครับเจ็ดแปดฟังผมปาร์ตี้เจ็ดแปดขึ้นขวาบนสุดครับปาร์ตี้เจ็ดแปดขึ้นขวาบนสุดเลยครับขึ้นขวาบนสุดเลยปาร์ตี้เจ็ดแปดขึ้นขวาบนสุดเลยครับหนึ่งสองสามสี่ขึ้นเสาดวงดาวครับหนึ่งสองสามสี่ขึ้นเสาดวงดาวครับ
อืม สามสิบวิสามสิบวิ
โอเคเตรียมนะครับปาร์ตี้ปาร์ตี้หนึ่งถึงหกไหลไปทางทิศใต้พระจันทร์ครับไปไป move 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 ไหลไปทางทิศใต้พระจันทร์เร็วเร็วเร็วไหลไปทางทิศใต้พระจันทร์หนึ่งถึงหกไหลไปทางทิศใต้พระจันทร์เตรียมนะครับสามสองหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ไหลลงทิศใต้พระจันทร์ครับหนึ่งสองสามสี่ไหลลงทิศใต้พระจันทร์ครับห้าหก stay ไว้นะครับไหลลงมาจุดเกิดมอนไหลลงมาจุดเกิดมอนครับหนึ่งสองสามสี่ไหลลงมาจุดเกิดมอนครับห้าหกอยู่ทิศใต้พระจันทร์ไว้ครับที่เหลือเปิด Earth Lord ออกมาให้หมดเลยครับที่เหลือเปิด Earth Lord มาให้หมด Earth Lord ใครตายเปิด Earth Lord ครับ Earth Lord ใครตายเปิด Earth Lord ครับเคลียร์คนเคลียร์คนห้าหกเล่นตรงนั้นไปห้าหกเล่นตรงนั้นไปอย่างนั้นแหละแจ๋วแจ๋วแจ๋วเคลียร์คนครับเคลียร์คนเคลียร์คนอย่างนั้นแหละ stay ไว้ stay ไว้ stay ไว้เตรียมนะครับสามสองหนึ่งหนึ่งถึงหกหนึ่งถึงหกไหลไปทางพระอาทิตย์ครับฟังผมหนึ่งถึงหกไหลไปทางพระอาทิตย์ครับไหลไปทางพระอาทิตย์ปล่อยมันยึดพระจันทร์ไปนะครับไหลไปทางพระอาทิตย์และเคลียร์คนครับมันไม่รู้มันไม่รู้ไหลไปทางพระอาทิตย์และเคลียร์คนครับเคลียร์คนเคลียร์ให้หมดเคลียร์หมดเตรียมนะครับสามสองหนึ่งถึงหกขึ้นเสาครับหนึ่งถึงหกขึ้นเสาพระอาทิตย์ครับหนึ่งถึงหกขึ้นเสาพระอาทิตย์ครับขึ้นเสาพระอาทิตย์เลยขึ้นเสาพระอาทิตย์เลยปาร์ตี้ห้าปาร์ตี้หกครับปาร์ตี้ห้าปาร์ตี้หกมารวมครับทีนี้ปาร์ตี้เจ็ดปาร์ตี้แปดครับไหลไหลมาทางพระจันทร์ครับไหลมาทางพระจันทร์ครับโอเคเตรียมนะครับ ปาร์ตี้สามสี่ห้าหกครับสามสี่ห้าหกไหลไปทางพระจันทร์ครับสามสี่ห้าหกไหลไปทางพระจันทร์เลยไหลไปทางพระจันทร์เลยครับไหลไปทางพระจันทร์เลยครับหนึ่งสองไหลตามไปครับหนึ่งสองไหลตามไปบี้พระจันทร์สองฝั่งเลยครับบี้พระจันทร์สองฝั่งเลยอ่าบี้พระจันทร์สองฝั่งเลยครับเคลียร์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 ให้หมดเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดนะครับเคลียร์ให้หมดเคลียร์หมดครับอย่างนั้นแหละแจ๋วแจ๋วขึ้นเสาพระจันทร์เลยครับขึ้นเสาพระจันทร์เลยฟังผมขึ้นเสาพระจันทร์เลยครับขึ้นเสาพระจันทร์เลยนะครับหันหน้ามองทางฝั่งดวงดาวฟังผมหันหน้ามองทางฝั่งดวงดาวครับหันหน้ามองทางฝั่งดวงดาวหันหน้ามองไว้เดินเดินมาจอดที่ text box ผมเดินมาจอดที่ text box ผมเร็วเร็วเร็วเดินมาจอดที่ text box ผมและรอรับครับเดินมาจอดที่ text box ผมและรอรับครับเตรียมนะครับสามสองหนึ่งดันดันไปทางดวงดาวครับดันไปทางดวงดาวดันมาทางดวงดาวเคลียร์แม่งให้หมดเคลียร์มันให้หมดเคลียร์มันให้หมดไหลมาไหลมาไหลมาอย่าให้มันผ่านเราไปอย่าให้มันผ่านเราไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ให้หมดไหลไปทางทิศใต้ดวงดาวครับไหลไปทางทิศใต้ดวงดาวและเคลียร์คนครับไหลไปทางทิศใต้ดวงดาวและเคลียร์คนครับไม่เป็นไรพระพระพระอาทิตย์ไม่เป็นไรครับไหลไปทางทิศใต้และเคลียร์คนครับอย่างนั้นแหละขึ้นเสาเลยครับขึ้นเสาเลยขึ้นเสาเลย ขึ้นเสาเลยโอเคเตรียมนะครับสามสองหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดอยู่ที่ดวงดาวครับหนึ่งสองสามสี่ไหลไปพระจันทร์ครับหนึ่งสองสามสี่ไหลไปพระจันทร์ครับไหลมาพระจันทร์และเข้าทางทิศใต้พระจันทร์ครับไหลไปพระจันทร์และเข้าทางทิศใต้ครับมารวมที่ทิศใต้พระจันทร์ครับเห็น text box ไหมเห็น text box ไหมเห็น text box ไหมตามมาตามมาตามมายืนยืนบริเวณทิศใต้พระจันทร์ไว้โอเคอย่างนั้นแหละห้าหกเจ็ดแปดตามมาครับห้าหกเจ็ดแปดตามมาครับห้าหกเจ็ดแปดตามมาอ่ามองมองมองไปทางพระอาทิตย์เร็วเร็วมองไปทางพระอาทิตย์และรับครับมองไปทางพระอาทิตย์และรับครับอย่าให้มันไหลเข้ามาอย่าให้มันไหลเข้ามามองไปทางพระอาทิตย์และรับครับอย่างนั้นแหละซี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 หนักหนักซีซีหนักหนักซีซีหนักหนักเอออย่างนั้นแหละแจ๋วแจ๋วแจ๋ว stay ไว้ stay ไว้เคลียร์มนเคลียร์คนครับเคลียร์คนไล่ให้มันไปเกิดที่อื่นไล่ให้มันไปเกิดที่อื่นอย่างนั้นแหละแจ๋วแจ๋วแจ๋ว stay ไว้อ่าฟังผมนะปาร์ตี้ห้าหกเจ็ดแปดลงทิศใต้พระจันทร์ครับห้าหกเจ็ดแปดลงทิศใต้พระจันทร์ครับหนึ่งสองสามสี่ไหลไปทางพระอาทิตย์ครับเคลียร์คนเคลียร์คนไหลมาทางพระอาทิตย์ครับหนึ่งสองสามสี่ตาม text box มาเลยหนึ่งสองสามสี่ตาม text box มาเลยห้าหกเจ็ดแปดอยู่ทิศใต้พระจันทร์ไว้ครับไหลมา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 เร็วเร็วเร็วเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดเคลียร์หมดไล่ให้มันไปเกิดที่อื่นไล่ให้มันไปเกิดที่อื่นนะครับหนึ่งสองสามสี่ขึ้นเสาครับอ่าห้าหกเจ็ดแปด stay ไว้นะหนึ่งสองสามสี่ขึ้นเสาฟังผมหนึ่งสองสามสี่ขึ้นเสานะครับห้าหกเจ็ดแปดเตรียมนะครับสามสองหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดไปดวงดาวครับหนึ่งสองสามสี่ไปพระจันทร์ครับหนึ่งสองสามสี่ไปพระจันทร์ห้าหกเจ็ดแปดไปดวงดาวครับอ่าเตลทำตามคำสั่งทำตามคำสั่งครับทำตามคำสั่งครับ อย่างนั้นแหละแจ๋ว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 ดีมากดีมากดีมากนะครับ อย่างนั้นแหละเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดอย่างนั้นแหละเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดอ่าหนึ่งสองสามสี่เตรียมความคำสั่งนะครับสามสองหนึ่งหนึ่งสองสามสี่หันหน้าทางฝั่งดวงดาวครับหันหน้าทางฝั่งดวงดาวและเคลียร์คนครับหันหน้าทางฝั่งดวงดาวและเคลียร์คนครับเคลียร์คนให้หมดหันหน้าทางฝั่งดวงดาวและเคลียร์คนให้หมดไม่ต้องไหลไปทางดวงดาวนะครับไม่ต้องไหลไปทางดวงดาวนะโอเค stay ไว้ stay ไว้อ่าโอเคหนึ่งสองสามสี่ back มาดวงเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ back มาพระจันทร์ครับหนึ่งสองสามสี่ back มาพระจันทร์ด่วนๆเลยครับหนึ่งสองสามสี่ back มาพระจันทร์ด่วนๆเลยครับ back มา back มา back มาพระจันทร์ด่วนๆเลยครับด่วนๆเลยด่วนๆเลยเตรียมนะครับเตรียมนะครับ stay ไว้ stay ไว้ห้าหกเจ็ดแปดครับห้าหกเจ็ดแปดอยู่ดวงดาวไว้ครับห้าหกเจ็ดแปดอยู่ดวงดาวไว้ครับหนึ่งสองสามสี่ไหลไปทางพระอาทิตย์ครับเร็วด่วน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 ไหลไปทางพระอาทิตย์ครับไหลมาไหลมาไหลมาเร็วมันมีสองตี้เองมันมีสองตี้เองไหลมาไหลมาหนึ่งสองสามสี่ไหลมาพระอาทิตย์ครับเร็ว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 ห้าหกเจ็ดแปดอยู่ดวงดาวไว้ครับห้าหกเจ็ดแปดอยู่ดวงดาวไว้ขึ้นเสาเลยครับหนึ่งสองสามสี่ขึ้นเสาเลยครับเกียร์เขาน้อยขึ้นเสาเลยครับขึ้นเสาเลยขึ้นเสาแล้วเคลียร์คนครับขึ้นเสาแล้วเคลียร์คนครับห้าหกเจ็ดแปดไหวไหมดวงดาวห้าหกเจ็ดแปดไหวไหมนับหนึ่งสองสามสี่ขึ้นเสาไว้ขึ้นหนึ่งสองสี่ขึ้นไหว
ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่
โอเคนะครับหนึ่งสองสามสี่หันไปทางพระจันทร์ครับหันไปทางพระจันทร์ตามมาตามมาตาม text box มาตาม text box มาดูดิมันจะเล่นยังไงตาม text box มาตาม text box มาไหลมาไหลมาไหลมาแล้วเคลียร์ครับไหลมาแล้วเคลียร์ครับขึ้นเสาเลยขึ้นเสาเลยหนึ่งสองสามสี่ขึ้นเสาเลยครับมันโยกไม่ทันแล้วขึ้นเสาเลยครับขึ้นเสาเลยกองมันแตกครับมันเกิดมั่วแล้ว
หนึ่งนาทีครึ่งหนึ่งนาทีครึ่งมอนเกิด
โอเค stay ไว้ stay ไว้ชุบพยายามพยายามชุบผมหน่อยดิเออเห็นผมตายพยายามชุบผมหน่อยนะตีตี raid อื่นด้วยนะครับ เอเคลียร์เคลียร์คนให้หมดเคลียร์คนให้หมดอ่ะฟังผมนะห้าหกเจ็ดแปดลงทิศใต้ดวงดาวครับฟังผมห้าหกเจ็ดแปดลงทิศใต้ดวงดาวครับลงทิศใต้ดวงดาวเลยครับลงทิศใต้ดวงดาวครับอ่าแล้วไปยืนยืนรวมกันไว้ครับลงทิศใต้ดวงดาวแล้วยืนรวมกันไว้หนึ่งสองสามสี่หันหน้าทางฝั่งพระอาทิตย์ฟังผมหนึ่งสองสามสี่หันหน้าทางฝั่งพระอาทิตย์และไหลไปหันหน้าทางฝั่งพระอาทิตย์และไหลไปครับไหลมาไหลมาไหลมาพระอาทิตย์เยอะพระอาทิตย์เยอะพระอาทิตย์เยอะไหลมาไหลมาไหลมาอ้าวขึ้นเสาเลยครับขึ้นเสาเลยขึ้นเสาเลยสองตี้เองขึ้นเสาเลยขึ้นเสาเลยเรามีสี่ตี้ครับขึ้นเสาเลยขึ้นเสาเลยอย่างนั้นแหละแจ๋วแจ๋วแจ๋วเตรียมนะครับสามสองหนึ่งปาร์ตี้หนึ่งปาร์ตี้สองครับไหลไปพระจันทร์ครับฟังผมปาร์ตี้หนึ่งปาร์ตี้สองไหลไปพระจันทร์ครับปาร์ตี้หนึ่งปาร์ตี้สองไหลไปพระจันทร์ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นดวงดาวเลยครับห้าหกเจ็ดแปดขึ้นดวงดาวเลยครับไหลขึ้นไปไหลขึ้นไปไหลขึ้นไปห้าหกเจ็ดแปดไหลขึ้นไปดวงดาวเลยครับขึ้นทับเสาเลยขึ้นทับเสาหนึ่งสองสามสี่ไหลไปที่พระจันทร์ครับหนึ่งสองสามสี่ไหลไปที่พระจันทร์ขึ้นเสาเลยครับขึ้นเสาเลยขึ้นเสาเลยขึ้นเสาเลยขึ้นยืนเสาเลยครับขึ้นยืนเสาแล้วเคลียร์คนครับอย่างนั้นแหละแจ๋วแจ๋วแจ๋วขึ้นยืนเสาแล้วเคลียร์คนครับเอาให้ clean เอาให้ clean เอาให้ clean นะครับเตรียมนะครับรอฟังคำสั่งนะครับ
ยี่สิบวิครับ
โอเครอฟังคำสั่งนะห้าหกเจ็ดแปดขึ้นขวาบนสุดครับห้าหกเจ็ดแปดขึ้นขวาบนสุดเลยครับห้าหกเจ็ดแปดขึ้นขวาบนสุดปาร์ตี้หนึ่งสองสามสี่ไหลไปจุดเกิดบอสครับหนึ่งสองสามสี่ไหลไปจุดเกิดบอสครับไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาไหลมาลงมาจุดเกิดบอสครับเตรียมฟังคำสั่งนะหนึ่งปาร์ตี้หนึ่งถึงแปดทั้งหมดนะครับเปิดเดอร์หลอดครับมีเวลาห้าวิเปิดเดอร์หลอดมาให้หมดเลยครับเปิดเดอร์หลอดมาให้หมดเลยและ standby ครับตีแต่ monster นะครับตีแต่ monster นะครับจบจบ clean เลยครับจบเคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เคลียร์แต้ม monster เลยครับ เอาให้หมดเอาให้หมดเอามอนให้หมดเอามอนให้หมดโอเคตีบอสเลยครับตีบอสได้เลยตีบอสได้เลยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมาที่จุดตีบอสครับมาที่จุดตีบอสครับอย่างนั้นแหละแจ๋ว
สวย
จบครับ
โอเคอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับเดี๋ยวผมมานะครับสองนาทีนะ